ในปัจจุบันมีเชื้อโรคใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วบนโลกของเรา การลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อจึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราเสี่ยงต่อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสต่างๆจากพื้นผิวของวัสดุที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นในบ้าน รถไฟฟ้า ในฟิตเนส ออฟฟิศสำนักงาน ร้านกาแฟ จากมือถือของเรา และที่ต่างๆอีกมากมาย สเปรย์ฆ่าเชื้อหรือทิชชู่เปียกที่เราใช้อยู่สามารถฆ่าเชื้อได้แค่บางชนิดในเวลาประมาณ 20 นาทีเท่านั้น และเชื้อก็กลับมาแพร่พันธุ์ต่อไปได้อีก ใหม่ นวัตกรรมเคลือบฆ่าเชื้อ BACOBAN ไม่เพียงฆ่าเชื้อโรคแต่ยังสร้างแผ่นฟิล์มบางๆเคลือบอยู่บนพื้นผิว มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสนานสูงสุดถึง 10 วัน ได้รับการยอมรับจากยุโรปและอย.ไทย มีทั้งแบบทิชชู่เปียก สเปรย์และเครื่องพ่น เหมาะกับธุรกิจทุกขนาดตั้งแต่ออฟฟิศจนถึงห้างสรรพสินค้า เปลี่ยนทุกพื้นผิวรอบตัวคุณให้มีประสิทธิภาพฆ่าเชื้อได้ด้วย BACOBAN